ครับตอนนี้ไปตรังครับ Express รถด่วนครับ 13 83 ตรัง ครับมี ticket กับทาง ครับตอนนี้ก็ไปเช็คตัว line to check ticket แล้วก็ถึงไป lift up โอเค go to the train สถานี รถไฟกลางบางซื่อกรุงเทพก็จะเดินทางไปจังหวัดตรังนะครับ ครับ ไปกันทั้งหมด8คนตรง8คนไปครบเนาะ
ครับ
ตอนแรกว่ามี7
8
ครบแล้ว ไป8คนครับ
ยังมีอยู่ตรงไหนกินข้าว กินข้าวเสร็จหรือยัง
ชานชาลาที่8จะเช็คตั๋ว 18.30 รถไฟออก 18.50 ครับ ครับนี้ครับ ไปครับชานชาลาที่8ครับ ไปกันเลยครับ ใช้สแกนนะครับซื้อตั๋วก็จะมีสแกนตรงนี้ครับแล้วก็ไปแตะแล้วก็ประตูที่จะเปิดนะครับขึ้นผมไปตรังครับภาคใต้ขบวนที่83ครับที่ชานชาลาที่8ครับ Express 83ครับ go to South in my แล้วก็ line ขึ้นมาแล้วครับ
ขนาด
8
8ยังอยู่ตรงกลาง
โอ้โหอย่างยาวแล้วครับ ขบวนไหนนอนเนี่ยไปไหนโอ้ขึ้นยาว อันนี้ไหน ไปวัดนี่ไงทาง อ๋อมันมีหลายขบวนอันนี้ขบวน อันนี้สายเดียว
ครับสายเดียว
โอ้ โบกี้ อันที่สี่ โบกี้ที่สี่ครับ ขบวนนี้ยาวมากเลยครับ โอ้เลยขบวนที่ ชานชาลาที่8จะเป็นโบกี้ที่8
ครับ
โบกี้ที่8ชานชาลาที่8
ใช่ขนาด8ยังอยู่ตรงกลางอ่ะ
อันนี้รถธรรมดาชั้น3อันนี้ชั้น2อันนี้ชั้น3อันนี้ชั้น2มีแอร์โอ้ร้านสินค้า รีสอร์ท อ๋อมากินข้าวกันนี่ อันนี้นอนรถนอนครับ อันนี้รถชั้น2ใช่ไหม ชั้น2เนาะ ชั้น2ชั้น2 อันไหนครับ
ชั้นสอง ใช่ไหม
คันที่9ข้างหน้าถึงพอดีเลยครับ
อ๋ออันนี้ชั้นสองชั้นสามไอ้ชั้นหนึ่งใช่ไหม
ครับชั้นสอง
ขอโทษของเราก็ชั้นสองเนี่ย ชั้นสองหรือชั้นหนึ่ง เอา เอาที่เก้า จานหันหน้ามา หนึ่งสอง โอเคครับ ครับนักลา ใช่ไหม
ครับผมไปเลี้ยวซ้ายก็หัวนะครับ
ครับผม เลี้ยวซ้ายผม อ๋อ ขึ้นมาแล้วครับ อ๋อ
แต่วันนี้วันจันทร์ไง
ไม่รู้
ไปว่าครูคงแล้วก็ครูเดือน นี่มีสมาชิก
ครับ
มาสมาชิกใหม่
กระจายไม่ใช่
สวัสดีครับ
นี่นี่
นี่ครับอาจารย์
อันนี้ครูเกษม
ชั้นที่เก้า
อันนู้นครูคง
อันนี้ครูคง
สวัสดีครับจากศรีธานี
ครูติ๋ม
โอ้
ครับอาจารย์
ไม่ดงดูข้างหน้าเขาคันที่เขา
เดี๋ยว
หมายเลขเท่าไหร่คะหมายเลข5
ห้าตรงนี้ค่ะแต่นอนเตียงบน
นู่นพอมันกระจายนู่น
ครับ
แล้วครูคงหมายเลขอะไร
เดี๋ยวชายนั่งชายก็ได้ตอนนั้นสลับกันสวัสดีครับคุณครูสวัสดีคุณครับคุณครูครับ
เออ อ่ะขออนุญาตนั่งนี่
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครูครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวเอายังไงนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยด้วยไม่ได้กินไม่ได้ฟัง
โอ้ต้องเดี๋ยวต้องสลับเนาะ
เดี๋ยวนี้ควรเอาตามควรอ่ะแบบไหนดี
อีกสักหน่อยเขาก็จะมาปรับ
ตามควรเดี๋ยวผมอยู่กับครูเกษมเนาะผมอยู่ครูเกษมเนาะ
เดี๋ยวเราสลับกันได้
ผู้ชายอยู่ด้วยกันไง
เดี๋ยวเราสลับกันแค่นี้
ไม่เวลานอนก็ให้อาจารย์ผู้ชายนอนข้างบน
ข้างบน
หนึ่งสองสามนี่โชว์อะไรครับโชว์บัสได้หมายเลขอะไรครับครูดานี
นี่ 10ค่ะ
10ได้หมายเลขอะไร
9ค่ะ
9ครับอันนี้เรานอนชั้นสองหรือชั้นหนึ่ง
ครูเอลนอนล่างพี่ขอนอนบน
ชั้นสอง
เขานอนคือนั่งแบบนี้เนี่ยหรือว่านอนเหยียด
ไม่เดี๋ยวเขากางให้นี่ไง
เขามาปูให้
จ้ะมันก็จะเป็นเตียง
เป็นเตียงเนี่ยอ๋อทั้งอันนี้ข้างบนนี่ข้างล่างรอแป๊บหนึ่งเนาะ ได้เบอร์อะไรครับ
เบอร์11 ค่ะ
เบอร์ 11ตรงนี้เนาะ
จ้านอนชั้นสอง
ชั้นสอง
จ้า
ลองตกเด้อมันคนตัวอ้วนมันจะตกไหมมันจะหักมันจะพัง
ปีนเอาต้องทดลอง เพราะว่ามันเต็ม
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนครับถ่ายคู่ครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับโอเคครับ
เป็นดารา
คนหล่อคนสวยครับสวัสดีครับ
เป็นดารา
นึกว่าอาจารย์จะนั่งรถไฟ
ครับ
สามคนใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เออครูคงเซลฟี่สิพวกครูเอลจะไปอยู่ตรงนั้น
ครับผม อันนามาอันนามานะครับ
เจ็ดคน
อันนามาอันนามาชะโงกหนาไหมครับชะโงกทัวร์ครับ
จะงอกชัวร์นะอ่ะพี่ขึ้น
เขาแน่น
พี่ขอนไม่มากันนะ
เห็นไหมเห็นทุกคน
พี่ขอนจ่อยผอม
ทริปนี้เน้นถ่ายรูปครับ
เน้นถ่ายรูป
เน้นฮาครับ
ครบยัง